MTB Bike Outlet Bike นะฮะ Outlet Cycling Shop นะฮะ พอดีเจอกับพี่เขาที่ตลาดนัด TOT นะฮะ ก็เลย วันนี้มีโอกาสผ่านมานะฮะ เลยมาเยี่ยมชมร้านนะฮะ อันนี้จะไม่มีขาตั้งเหรอฮะ แม่ขาตั้งสุดคลาสสิกเลยนะฮะ
ไม่มีครับ
โอ้โห ใช้เป็นเก้าอี้
ครับ
นี่เป็นรถอเล็กมอตัน
มอตันครับเป็นรุ่นที่รุ่นเริ่มของมอตัน
โอ้โหที่ มันเหมือน อะไรนะโครงสะพานเลยนะ
ใช่ครับ
ได้ยินชื่อมานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเพิ่งมาเห็นชัดๆก็อย่างนี้เนาะ
ครับ
คันละเป็นแสนเลย
ก็ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งก็แสนกว่า
เดี๋ยว ผมกลัวมันจะล้ม ข้างในบ้านก็มีอีก
ๆอีกนิดนึง
เดี๋ยวจะเอาออกมาไหม
ได้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี่นะฮะ คือมีหลายหลายแบบนะฮะ มี touring เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ แบบ เขาเรียกว่าอะไร รถ high-end ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้มีเฟรมจักรยานนะ นี่นะ โอ้โห แบบ มีบอมตันก็มีนะ บอมตันนี่โหนี่ เห็นแล้วนี่ โอ้โห เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ไปดูที่แสงดีกว่า
อันนี้ก็รถ
อันนี้รถที่ร้าน
เป็นรถขายหรือว่า
รถขาย
รถอะไรเนี่ย อันนี้ใช่
อันนี้เป็นสปีดวันครับเป็นรถไต้หวัน
ของ ยี่ห้อสปีดบันเลย
สปีดวันครับ
ของไต้หวัน
ของไต้หวันครับมันเคย
เป็น มัน
ได้แชมป์ประเทศไทยครั้งหนึ่ง
โอ้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเสือหมอบป่ะ
เขาเรียกว่ามินิเวโลครับ
มินิอะไรนะ
มินิเวโล
มินิเวโล
ครับเป็นรถล้อเล็ก
มันจะเป็นล้อเล็ก
ล้อ451
แล้วก็
ล้อไซส์20
ประมาณเท่าไหร่20ถ้าไซส์ถ้าเทียบก็ประมาณ 20
ไซส์ 20 ครับ 20มีจะมี2ไซส์20จะมีไซส์406กับ 451
อ่าฮะ อันนี้451
ครับอันนี้
ก็คือ 20เหมือนกันแต่ว่าเฟรมมันเล็กนะ
ครับใช่ครับ เฟรมมันเล็กครับเพราะว่ามันเป็นเสือหมอบมินิ
คราวนี้ตอนไปอะไรนะที่ได้แชมป์ประเทศไทย
ได้แชมป์ประเทศไทยในสนามน่าจะเป็นสนามเทศไทย
ได้แชมป์ประเทศไทยเนี่ยก็คือว่า
มันเคย
ขี่กับเสือหมอบหรือว่าเป็นรถประเภทเดียวกัน
ขี่ในมินิประเทศเดียวกันครับ
ก็คือว่าเป็นรายการเสือหมอบมินิ
เป็นรายการที่จัดมินิใช่ครับ
อ๋อโอ้โห
ใช่
ก็คือว่าไม่ใช่แข่งกับเสือหมอบ
ใช่เป็นแข่งกับมินิด้วยกัน
นะฮะโอ้โหสวยคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
คันนี้อยู่70,000ครับ
70,000
มือสอง
เป็นไอ้พวกเฟรมนี่มันเป็นอะไรฮะ
เป็นเหล็ก chromoly
โคโมลี่
ท่อเรโน853 แล้วก็ใส่ชุดสแลมเลส ตัวท็อป
สแลมเลสก็ตัวท็อปของสแลม
ใช่ตัวท็อปใช่ครับตัวท็อปของสแลม แล้วก็เป็นตะเกียบคาร์บอน
เก็บคาร์บอน
แล้วก็ตัวนี้แต่งให้เบาครับก็คือผ้าพันแฮนด์เนี่ยผมจะไม่ใช้ ของอะไรเลยคือใช้เทปขนแกะเอาให้มันเบา
ผ้าพันแฮนด์ก็คือไม่ใช่ผ้าพันแฮนด์ทั่วไป
ใช่มันคือเทปขนแกะที่เขาติดสายไฟเนี่ยแหละ
เทปขนแกะที่เขาติดขาไฟเป็นยังไงเทปขนแกะ
ใช่ เทปขนแกะที่เขาพันใน
เทปพันสายไฟ
ใช่
เทปพันสายไฟ
ใช่ครับแต่เป็นเทปพันสายไฟที่พันในรถ
ที่ของดีหน่อยไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเหมือนที่เขาเป็น
รถดีๆหน่อยใช่ ใช่ใช่มันจะไม่เหนียว
ไม่เหนียว
มันจะไม่เหนียว
ธรรมดามันจะเหนียวเหนียวตอนร้อนๆ
ใช่ธรรมดามันจะเหนียว
อันนี้เป็นคาร์บอน
ใช่ครับคาร์บอน อันนี้เป็นแฮนด์ตัวท็อปของ FJ
ก็คือขายนี่ก็คือขายแบบใน
ใน
Facebook หรือใน
Facebook ใช่ครับใช่
มี Facebook ใช่ไหม
ใช่เป็น Market
Facebook นี้ก็คือใช้เป็น
ใช้เป็นชื่อผมเอง
MTB
ใช้เป็นชื่อผมด้วยแล้วก็ MTB ด้วย
MTB อะไรนะ
ใช่ MTB Outlet
MTB Outlet
ใช่
ใน Facebook ก็เป็นเดี๋ยวไม่เป็นเดี๋ยวผมแปะ
ใช่
Facebook ให้เผื่อใครสนใจเนาะ
ได้ ครับผม
ก็คือว่ามาดูได้
ครับ
อันนี้ผมบุกถึงบ้านเลย
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็มี
บุกถึงคลังแสงเลยครับ
บุกถึงคลังแสงเลยนะจริงๆมีเยอะกว่านี้มีอีกมีค่าตรงนู้นที่เป็นอะไรนะเป็นที่แต่งรถ
<laughs> เอเป็นที่แต่งรถครับใช่
เนาะ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะฮะเดี๋ยวดีพี่ขนไป
ได้
ขึ้นแสงนะอ๋อนี่ก็มีอันนี้บอมตั้น
อันนี้บอมตันนี่ของลูกค้ามาสวิต
ลูกค้ามา service
ใช่ครับ มาเปลี่ยน
มาแต่งด้วยป่ะ
มาแต่งที่นี่ด้วยครับแล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไร
ก็คือว่าซื้อมาแล้วก็ให้ที่นี่แต่งนู่นแต่งนี่ให้เปลี่ยนยางเปลี่ยนดุมเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฟิตให้
ใช่ ใช่ครับใช่ ก็ดูแลได้หมด
พูดแต่เบาะสวยจังเลยเบาะอะไรเนี่ย
ดูแลได้
โอ้โห มันคลาสสิกมากนะบอมตันเนี่ย คลาสสิกมากแล้วก็
ก็ทางเรารับดูแลหมดตั้งแต่รถแม่บ้านในหมู่บ้านนี้
แพงด้วย
จนถึงรถเด็กรถอะไรดูแลได้หมดครับ
อ๋อ ฮะ
อันนี้ก็เป็น
นี่ฮะ
ลื้อราง
โอ้โหอันก็มีอันนี้คือเสือหมอบ
อันนั้นเป็นคลาสสิกครับ
เป็นอะไรฮะเป็น
เป็นเด็กบอดี้อิตาลี
นี่ใช่ไหมฮะ เป็นรถอะไรเป็น
เป็นรถเสือหมอบครับ
อะไรนะทัวริงเสือหมอบหรือ
เป็นเสือหมอบสับถังครับ
สับถัง เขาเรียกว่าเฟรมอะไรฮะเฟรม
ตัวนี้ เฟรมเป็น deck body เฟรมเหล็ก
เหล็ก
เฟรมเหล็ก เป็นมาตรฐานของโคลัมบัส ครับเป็น SLX
ล้อก็เป็นคาร์บอนป่ะเนี่ย
ล้อเป็นดุมคาร์บอนครับแต่ซีกเป็นอลู
อันเนี้ยซี่เนี่ย
ซีกอลู
อลูใช่ไหม
แต่ด้านหลังเป็นคาร์บอน
ข้างหลังเป็นซี่คาร์บอน
ใช่
นี่เราอยู่ในบ้านผมถอดรองเท้ารีวิวเลยนะเนี่ยถอดรองเท้า
ได้
<laughs> เดินกันบนหญ้าเลย <laughs> โอ้โหแบบ นี่นะ คือเป็นตัวแทนด้วย
ตัวแทนของหมูตันครับ มีตัวแทน
อะไร ของบอมตัน
บางอย่างบอมตันนี่ไม่ได้เราไม่ได้เป็นตัวแทน
ก็คือให้สั่งรถให้ได้
สั่งได้ครับสั่งได้
สมมติว่าใครอยากได้บอมตันรุ่นไหนไปดูใน
สั่งได้หมดเลยครับ
shop ของบอมตันแล้วให้ที่นี่สั่งจริงๆบอมตันต้องเอาเข้านำเข้า
ได้หมดเลยครับ ให้ที่นี่ ครับได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยใช่ไหม
จะอยากได้อะไรมาที่นี่เลย
แล้วก็แต่งให้ด้วย
ใช่
โอ้นี่ไอ้อย่างนี้คันเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้ผมตั้งไว้70,000
70,000
ครับ
70,000แล้วคันทางนู้น
คันนั้น68,000
รวมหมดเลยป่ะรวมที่เห็นนี้ป่ะหรือว่ารวมกระเป๋าหมดแล้ว
ใช่ครับรวมที่เห็นรวมกระเป๋าหมดแล้วครับ
อันนี้ของที่ไหนอะคันเนี้ย
อันนี้เป็นซีรีส์ของอเมริกา
ของอเมริกาอ๋อใส่เบาะบุ๊กด้วยนะ
แต่ มันพิมพ์เป็นไต้หวัน
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือผลิตที่ไต้หวันหรือเปล่า
มันผลิตไต้หวัน
แต่เหรอ เป็น chromoly เหมือนกัน
ครับ
อันนี้แต่งมายังหรือว่าเดิมๆมาอย่างเงี้ย
แต่งแล้วครับนี่แต่งครบแล้ว
อ๋อคือบางทีเราซื้อมาไม่ใช่อย่างนี้แต่เรามาแต่งไว้
ทางตัวแทนเขาขายแต่เฉพาะเฟรมครับ ใช่
แล้วเราก็มาใส่
แล้วก็ทางลูกค้าก็มาแต่ง
อันนี้รถเราหรือลูกค้า
รถลูกค้ามาฝาก
รถลูกค้า อ๋อ รถลูกค้ามาฝากขาย
ใช่
โอ้สวยมากเลยนะโอ้โหเงาแวบเลยเนาะ
ใช่อันนี้ใหม่มาก อันนี้ปั่นนับครั้งได้
เขาฝากขายเท่าไหร่นะ
อันนี้ฝากขายอยู่68,000
68,000เนาะ
ใช่
ถ้าใครสนใจมาชมได้อันนี้ก็ลงในเพจด้วย
ได้ ลงในเพจด้วยครับ
เพจของ Facebook
เพจของ Facebook MTB Outlet
MTB Outlet นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้
ได้
ที่ใต้คลิปนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับ
นะครับ ดีจะไปตั้งขายที่ตลาดนัด TOT ประจำ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะผลิตงานใหม่ก็จะไปวางที่นู่น
ไปวางที่นู่นทุกเดือนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับทุกเดือนวันเสาร์แรกของทุกเดือน
ผม วันเสาร์แรกของทุกเดือนนะฮะอยู่เขาเรียกโซนไหนฮะตอนนั้นผมเดินไปเดินมานะ
โซนด้านหลังสุดด้านหลังสุดของ TOT มุมสุดมุม
มุมสุดเนาะเดินเดินไป
ใช่ครับ
แล้วก็จะตั้งรถนี่เนาะ
มุมรู้สึกจะมุมซ้ายสุดของ TOT
คือเดินไปสุดก่อนจากวงเวียนเนี่ยเดิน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 
ถ้าเกิดมาจากถนนเนี่ย
ฮะ
ให้มองเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายสุดของถนน
นี่นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็คือ เดินไปแล้วก็ซ้ายสุด
ใช่
คือจากวงเวียนเดินไปก่อน
ใช่ครับซ้ายสุดเลยครับซ้ายสุดมุมซ้ายสุด
ผ่าน มุมซ้ายสุดของตลาดนัดก็คือไปจนสุดแล้วก็มุมซ้าย
ของตลาด ใช่ใช่
นะฮะ วันนี้ผมก็ไปเจอพี่โดยบังเอิญนะพี่เขาแบบว่าตอนแรกผมเห็นรถคันเนี้ย
อ่าครับ
ติดป้ายเป็น
แต่ว่า2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว 7
2 เดือนที่แล้วครับเพราะว่าเดือนที่แล้วผมเอาคันนั้นไป
คันนู้นไปเนาะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรไปขาย
มีอะไรไปครับใช่
ครับเป็นพวกเนี่ยเป็นพวกแฮนด์คอแฮนด์อะไรไปขายเนาะแต่ว่าจะเอารถไปตั้ง
ครับ
แต่ไม่ได้เอาไปหมด
ก็ไม่ได้ไปหมดครับเพราะว่า เวลาเราผลิตงานใหม่ขึ้นมาเนี้ยอย่างเงี้ยผมผลิตขึ้นมาใหม่
ฮะ
ก็
หมายถึงว่าผลิตขึ้นมาใหม่คือเราได้เฟรมมา
เราได้เฟรมมาแล้วก็มาประกอบเหมือนจะทำงาน
แล้วก็มาประกอบคือเราได้เฟรมหมายถึงไอ้ตัวน้ำเงินเนี่ยนะ
ครับเหมือนกับทำงานศิลปะ
ไอ้เดี๋ยวคนไม่เข้าใจเนาะเฟรมเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็มาใส่ล้อ
มาใส่ก็แต่ง
ใส่ดุมแล้วก็ใส่เกียร์ชุดขับอะไรให้
ครับ ครับแต่งพอแต่งจบก็เอาไปที่ตลาด
แต่งปุ๊บ ไปวาง
ครับ
เนี่ยก็เป็นเบาะอย่างเงี้ย
ไปวางก็เหมือนว่าเออเราทำสไตล์นี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ฮะ สนใจมาได้แล้วก็ถ้าเกิด
ก็ปั่นปั่นไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วย
บางคนมีเฟรมก็มา มีเฟรมก็มาให้ทำก็ได้
ได้ครับ มีมาก็มา drawing กับเราได้ มา drawing มาดับกับเราได้ว่า
อ๋อปั่นด้วย ปั่นด้วยใช่ไหม
ปั่นด้วยครับ
โอ้ปั่นด้วยนะ
เป็นปั่นด้วย
นี่นะฮะนี่สวยสวยสวยเอาการเลยนะเนี่ย นี่นะฮะโอ้โหแบบ แล้วถ้าแต่งอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่า กับเราไปซื้อสำเร็จเนี่ย
ครับ
ได้เอาชุดประมาณนี้เลยเนี่ย
ครับ
มันราคามันต่างกันไหม
อาจจะต่างกันในเรื่องของ ความเป็นกันเองอ่ะอย่างผมรู้จักกับพี่อย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ผมได้ในราคาถูกมา
เออ
ราคาของรถทั้งรวมมันก็จะถูกลง
เออ ถูกลงคือถ้าเกิดเอาพูดง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติเราไปซื้อสำเร็จตามร้านถ้าเกิด
ใช่ สำเร็จมันก็คิดเต็มเลยครับก็คิดราคาเต็มเลย
ได้ชุดขนาดเนี้ย ได้ชุดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
คือเรายังไม่ได้มอง60,000นะเรามองว่า จะได้ล้อประเภทนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นไปอีก
จะไม่ได้
ไม่ได้ราคานี้
ไม่ได้ราคานี้แน่นอน
ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ
นะฮะอย่างเนี้ยถ้าเกิดร้านสำเร็จแล้วชุดขับอะไรประมาณนี้เลย
อันนี้ก็แต่งไปเกือบแสนแล้ว
นะฮะ
นี่เกือบแสนแล้ว
เออก็คือว่าถ้าเกิดซื้อสำเร็จเนี่ยก็ราคาเหยียบแสน
ใช่
พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อหรืออะไรอย่างนี้
ใช่
นะฮะ
เพราะว่าร้านเขาก็ต้องมีค่าพนักงานค่าเช่าที่อะไรเงี้ย
ฮะ แต่ของเรานี้ถ้าเกิดราคานี้เนี่ยแน่นอนว่ามันถูกกว่าอยู่แล้ว
น่าจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะ
ฮะแต่เราต้องมองชุดขับนะฮะไม่ใช่เออแบบเห็นว่าเอ้ยอย่างนี้แต่ว่าดูแต่ละชิ้นงานเนาะ
บางอย่างก็เริ่มหาไม่ได้แล้ว
ใช่นี่
อย่างเงี้ยผมใส่ของใหม่ให้เลย
อืม
นะอย่างเงี้ยเป็นของใหม่ถอดกล่องออกมาจากกล่องเลย
ฮะ
อย่างเงี้ยที่ eBay เขาขายกันอยู่10,000 กว่าบาท
เฉพาะ
เฉพาะขาจาน
ขาจานเนี่ยนะ
ขาจานเนี่ยครับทั้งชุดเนี่ย
โอ้โห ของอะไรเนี่ย
ของแก๊ปแพ็คครับ
คัมแพคโนโล
ครับ
คัมแพคโนโลใช่ไหม
ใช่คอรัสรุ่น
คอรัส
ครับ
โหดูดิแค่ดูหัวน็อตนะ
นี่ใหม่เลยครับอันนี้คือใหม่เลยครับ
เนี่ยนี่ แล้วโซ่เนี่ยเนาะ
โซ่นี่ก็ของใหม่นี่เป็นโซ่
เนี่ย
Diamond Light
โอ้โห
ก็คือคล้ายๆคำว่าเพชร
อืม
เขาเคลือบไว้ลักษณะคำว่า Diamond Light คือเคลือบ
อืม
เพชร นี่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เหรอ
ยางนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอนี่ยางประมาณเนี่ยผมไปดูมาเนี่ย
ยางนี้เส้นละ900เองครับ
เหรอ
ครับเส้นละ900เอง
อ๋อก็เส้นละ900สองเส้นก็ 2,000 แล้วนะ
สองเส้นก็พันกว่าบาท
ประมาณ2,000แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ยังไม่รวมวงล้อเนาะ
ใช่ครับ
ยางในอีก
วงล้อนี้ผมก็เบิกมาใหม่
อืม
บางอย่างเราหาไม่ได้เราก็เบิกใหม่
นี่นะฮะ เบิกใหม่เบิกใหม่คือเราก็ไปสั่ง
ใช่ เบิกใหม่ก็คือต้องไปคุยกับร้าน
คุยกับร้าน
ครับแล้วเราเป็นร้านด้วยกันมันก็เลยได้ราคาที่พอเหมาะ
อ๋อก็เลยได้ราคาที่ เนี่ยอย่างตรงนี้เนาะ โอ้โห อย่างเงี้ยอันนี้คือรถพับใช่ไหม
อันนี้คือรถถอด